สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้เราจะมาดูระยะห่างในการที่จะปลูกต้นกระท่อมกันนะคะ เราไปดูไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นกระท่อมนะคะสรรพคุณก็รู้กันอยู่นะคะสำหรับต้นกระท่อมกินใบนะคะ สามารถช่วยบำรุงและแก้โรคต่างๆ ได้หลากหลายชนิดนะคะสำหรับใบกระท่อมของเราก็อนุญาตให้เป็นพืชเศรษฐกิจแล้วนะคะ สามารถปลูกได้ขายได้นะคะสำหรับใบแล้วก็ต้นกระท่อมนะคะ แต่ระยะในการปลูกของแต่ละต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกไว้เพื่อเป็นธุรกิจหรือว่าเด็ดใบขายนะคะ เขาก็จะเป็นพุ่มเป็นกิ่งก้านที่แผ่ค่อนข้างกว้างนะคะสำหรับต้นกระท่อมนะคะ ถ้าเพื่อนๆพยายามที่จะให้เขาเป็นกระท่อมต้นเตี้ยนะคะ เราก็จะใช้บริเวณในการทำกระท่อมต้นเตี้ยให้กว้างหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกใกล้กันหรือชิดกันเกินไปนะคะ เขาก็จะไม่มีเนื้อที่ในการขยาย หรือว่าแผ่กิ่งก้านออกไปรอบๆตัวนะคะ เพราะฉะนั้นระยะในการปลูกของต้นกระท่อมอย่างน้อยๆ ก็จะอยู่ที่ราวๆ 4 เมตรนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะปลูกเพื่อการขายกิ่งหรือตอนกิ่งขายนะคะ เราก็ไม่ต้องการเนื้อที่กว้างขนาด 4 เมตรนะคะ เราก็จะใช้แค่ 2 เมตรก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราตอนกิ่งขายปุ๊บ เราก็จะต้องตัดกิ่งตัดกิ่งตัดกิ่งไปนะคะ การแผ่ไปก็จะเบาบางลงกว่าที่เราจะผลิตใบขายนะคะ ค่ะสำหรับต้นกระท่อมนะคะ ถ้าเราปลูกชิดกันเกินไปนะคะ ก็จะไม่เป็นผลดีกับเขาในการขยาย หรือการสืบพันธุ์ของเขาเองนะคะ การแตกกิ่งก้านก็จะบังคับให้อยู่ในเนื้อที่แคบๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูระยะในการปลูกนะคะสำหรับต้นกระท่อมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากปลูกหลายๆ ต้นเป็นแนว เราก็ห่างสัก 3 เมตร 4 เมตรค่ะ ไปชมที่ยายแมวปลูกกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ อย่างของยายแมวที่ปลูกไว้นะคะ ระยะห่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากต้นนี้มาถึงต้นนี้ก็จะประมาณเกือบ 4 เมตรนะคะ เพื่อนๆระยะห่าง เพราะว่าเขาจะได้มีเนื้อที่ในการที่จะแตกใบแตกกิ่งก้านของเขานะคะ เวลาเขาโตขึ้น เราจะโน้มกิ่งเพื่อให้ต้นเขาเตี้ยลง เราก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเราเว้นระยะห่างไว้แล้วค่ะ ก็จากต้นนี้มาก็จะห่างประมาณเกือบ 4 เมตรเหมือนกันนะคะ ก็จะห่าง ประมาณเท่าๆกันเลยนะคะ เพราะว่าอนาคตเราก็จะเป็นเชิงพาณิชย์ในการขายนะคะสำหรับใบนะคะ เราก็จะปลูกขยายเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ตามแนวนี้เลยนะคะเพื่อนๆทุกต้นก็งามดีนะคะสำหรับกระท่อม ค่ะ โอกาสที่เขาจะงามก็มากนะคะสำหรับพื้นที่กว้างๆนะคะ เดี๋ยวพอเขาโตสักประมาณเมตรครึ่ง เราก็ทำการโน้มกิ่งเขานะคะ เพื่อทำให้เขาเป็นทรงพุ่มและเตี้ยนะคะ เก็บใบสะดวกแล้วก็ จะตัดแต่งกิ่งก็สะดวกด้วยนะคะสำหรับการ ขยายของต้นกระท่อมเองนะคะ ก็จะเป็นแนวทางและทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการที่จะปลูกกระท่อมนะคะ ว่าระยะห่างการปลูกเราจะ มีขนาดไหนเนื้อที่ปลูกแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเราปลูกไม่กี่ต้นก็ไม่ต้องคำนึงถึงก็ได้นะคะสำหรับต้นกระท่อมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ในบ้านเรือนของเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ